พนักงานบริษัทอนุมัติไว
พนักงานบริษัทอนุมัติไว
มาที่ตี๋รถสวยนะคะ
มาที่ตี๋รถสวยนะครับ
เฮ
เย้
้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับโตโต้นะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองเลย วันนี้ส่งมอบรถกันแต่เช้าเลยนะคะ อันนี้เป็นครอบครัวพี่ฝนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ออกรถมิตซูบิชิมิราจนะคะ โอ้โห สีแดงเลย มีความรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ ดีค่ะ
ดีเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พี่หนูถามหน่อยสิที่โชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ย
จ้า
วันแรกที่พี่เดินเข้ามาเนี่ย มีความประทับใจอะไรบ้างอยากให้เล่าให้คนทางบ้านฟังหน่อย
อ๋อได้ค่ะเอ่อรถรถเขาดูดีมากนะ แล้วก็ดูสะอาดเครื่องยนต์พี่เปิดเครื่องดูแบบเหมือนเหมือนรถใหม่เลยค่ะ
เหมือนรถใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกใจเลยใช่ไหม
ใช่
การจัดไฟแนนซ์ที่โชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยนานไหม
ไม่นานเลยค่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียววันที่มาจองเนี่ยทางโชว์รูมเรียกเก็บเงินลูกค้าไหม
ไม่เลย ไม่เสียตังค์สักบาทเลยค่ะ
วัน อ่าไม่เสียเงินสักบาทตั้งแต่วันจองเลยนะคะอนุมัติผลง่ายนะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ใช่
อันนี้พี่ฝนเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
จะใช่
ก็ออกรถซื้อคนเดียวนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยอนุมัติรวดเร็วทันใจเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวโตโต้ขอถามนิดนึงก่อนเรื่องเกี่ยวกับโปรโมชั่นของทางโชว์รูมวันนี้เขาให้โปรโมชั่นพี่เนี่ยก็คือดูแลซ่อมศูนย์ให้เลยสองปี สองหมื่น โล
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหม
ถ้ารถเป็นอะไรนี่เข้าศูนย์ได้เลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยรู้สึกยังไงบ้างที่ทางโชว์รูมเขาดูแลขนาดนี้
ใช่ค่ะ เหมือนได้รถใหม่ค่ะ <chuckles>
เหมือนได้รถใหม่ นะสบายใจนะ
ค่ะยังไงก็รับประกันให้พี่ด้วยนะคะ
โอเค เอางี้พี่ฝนบอกคนทางบ้านหน่อยเผื่อคนทางบ้านเนี่ยเขาอยากได้รถใช้เหมือนพี่ฝนบ้างเขาต้องทำยังไงบ้างอะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็เดินเข้ามาชมรถแล้วก็เลือกรถแล้วถ้าเราถูกใจคันไหนเราก็ปรึกษาน้องๆอะค่ะง่ายมากค่ะ
ง่ายมากเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้โตโต้กับพี่ฝนนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ